คุณขอแล้วคุณลงมือทำอ่ะ
ค่ะ
คือถ้าขออย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำมาอะไรก็มาเรื่อยๆนี่ล่าสุดนะคนเดียวไม่รู้เขาบนอะไรเขาไม่บอก
ค่ะ
เขาแก้บนม้าลายตัวใหญ่อ่ะขอให้สิ่งที่เราลงมือทำสิ่งดีๆที่เราลงมือทำเนี่ยขอให้สำเร็จคนที่มาแก้บนเนี่ยพี่เคยคุยนะมาจากหนองคายก็มีมาจากอีสาน
มาไกลๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับลุยตามหนังและลูกปั่นณชยาสงวนสุขนะคะวันนี้เรามาลุยตามหนังเรื่องมันเปลี่ยวมาก เป็นหนังผี comedy แบบฮาๆสี่เรื่องสี่รสชาติด้วยกันจะมีฉากอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
จ่าเฉยมันขี่ม้าลายเว้ย
นี่แจ็ค มีจ่าเฉยก็เยอะแล้ว นี่ยังมีม้าลายมาอีกเหรอ ไปกันใหญ่แล้วไอ้แจ็ค
เฮ้ยโทษตัวซะดีๆโทษหนักจะได้เป็นเป้า เร็ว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 
ตามหนังเรื่องมันเปลี่ยวมากนะคะคุณผู้ชมก็จะมีฉากหนึ่งที่พูดถึงศาลม้าลายวันนี้ปัดพามาที่ศาลพระพรหมเมืองเอกคุณผู้ชมศาลนี้จะมีม้าลายเยอะมากและมีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องและมีความหลอนอย่างไรวันนี้เรานัดพี่สร้อยฟ้าไว้นะคะสวัสดีค่ะพี่สร้อยฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาที่ศาลที่นี่ค่ะเป็นศาลพระพรหมเมืองเอก
ค่ะ
ความเป็นมาของที่แห่งนี้ค่ะพี่สร้อยฟ้าทำไมถึงเป็นพระพรหมที่เรียกว่าอยู่กลางแยกเลยอะคะ
ค่ะคือพระพรหมเมืองเอกเนี่ย
ค่ะ
ก็คือจะมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง
ค่ะ
เมืองเอกตั้งแต่เมื่อปีสัก30 กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็มีศาลพระพรหมอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าไม่มีใครดูแล
ค่ะ
พอไม่มีใครดูแลปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดความไม่สะอาดเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วพวกกลุ่มพวกพี่เนี่ยก็เป็นกลุ่มจิตอาสาที่เราเริ่มมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2555 หลังน้ำท่วมปรับปรุงใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีม้าลายเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ค่ะ ประมาณ10 ปีมาแล้วที่พี่สร้อยฟ้าได้ดูตรงนี้มาใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนใหญ่ขอพรเรื่องอะไรคะพี่สร้อยฟ้า
คนที่มาที่นี่โอ้โหพรหลากหลายมากคือม้าลายแต่ละตัวที่มานี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าคนที่มาแก้บนเนี่ยพี่เคยคุยนะมาจากหนองคายก็มีมาจากอีสาน
มาไกลๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่มาจากอีสานมาจากภาคใต้
ค่ะ ค่ะ
มาจากทั่วสารทิศจนเราตกใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็ถามเขาว่าเขาขออะไร
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ขอเรื่องการงาน ขอเรื่องซื้อขายที่ดินนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการศึกษา
อ๋อการเรียนอย่างเงี้ยเนาะ
คือ ทุกเรื่องที่คนอยากขอเขาก็มาขอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่รู้ใครเป็นจุดกำเนิดเนาะ
ค่ะ
ว่าต้องแก้บนด้วยม้าลายสังเกตจากม้าลายนะโอ้โหม้าลายนี่เยอะมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็มาด้วยพลังศรัทธานะ
ค่ะ
ถ้าถามว่ามันหลอนมากเนี่ยต้องบอกว่าสักประมาณย้อนหลังไป10 ปีเนี่ย
ค่ะ
บริเวณแห่งนี้นี่ก็หลอนจริงๆนะเพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยในอดีตไม่มีไฟสักดวงหนึ่ง
ค่ะ อ๋อคือมืดๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
มืด มากๆเลยนะคะแล้วเวลาพี่ขับรถเนี่ยพี่ก็ต้องแบบเหยียบไวๆอ่ะเพื่อให้ไฟผ่านไวๆนะ
อา หลอนเองด้วยไหมคะพี่สร้อย
หลอนเอง <laughs> คือหลอกตัวเองนะพระพรหมตรงนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ค่ะ ค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์หรือไม่เนี่ยดูจากม้าลายที่เข้ามานะเพราะว่านี่คือเขาประสบความสำเร็จนะประสบความสำเร็จแล้วเขาก็นำม้าลายมาแก้บน
ค่ะ ค่ะ อา
ม้าลายก็มาเรื่อยๆนี่ล่าสุดนะคนเดียวไม่รู้เขาบนอะไรเขาไม่บอก
ค่ะ
เขาแก้บนม้าลายตัวใหญ่อะตัวใหญ่12
โอ้โฮ
ตัว
เยอะมากนะโอ้ตัวใหญ
คือ
่
ใครมาทีหลังก็ต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ เคยนับไหมคะพี่สร้อยฟ้าว่าม้าลายคร่าวๆตั้งแต่แบบเราดูแลศาลมามีสักกี่ตัวเคยนับไหมหลักพันได้ไหมคะหรือว่าคิดว่าเกิน
คือ คิดว่าหลักพันนะแต่ว่าไม่เคยนับจริงๆจังๆเพราะว่ามีตั้งแต่ไซส์ใหญ่ๆน่าจะ40-50
ค่ะ
ตัวแล้วก็มีแบบจิ๋วๆก็มีทุกขนาด
ใช่เยอะมาก อาจิ๋วๆก็จะเป็นตัวเล็กอย่างงี้ค่ะคุณผู้ชมนี่ตัวนี้
ใช่ๆมีตัวจิ๋วก็มีเหมือนกันนะ
ค่ะ ถามพี่สร้อยฟ้าบ้างดีกว่าว่าเคยขอเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะโดยส่วนตัวกุ้งเองเนี่ยเรากับเพื่อนๆดูแลพื้นที่ตรงนี้สิ่งที่ขอเนี่ยขอพรว่าขอให้สิ่งที่เราลงมือทำ
ค่ะ
สิ่งดีๆที่เราลงมือทำเนี่ยขอให้สำเร็จ
ค่ะ
ขอแค่นี้
อ๋ออย่างเดียวเลยอ่าทีนี้มีคำแนะนำสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ไม่เคยมาไหว้ที่นี่ต้องเริ่มจากสักการะตรงไหนก่อนคะพี่สร้อยฟ้า
ใช คือคนที่จะไหว้และประสบความสำเร็จได้เนี่ย
ค่ะ
สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือความศรัทธา
ค่ะ
ความศรัทธาความเชื่อนะแล้วเวลามาขอเนี่ยคุณขอแล้วคุณลงมือทำอ่ะ
ค่ะ
คือถ้าขออย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำ นั่งอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้
ค่ะ ค่ะงั้นเราต้องมีศรัทธาก่อนเดี๋ยวเราต้องไปขอพรเผื่อคุณผู้ชมเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะ วิธีการไหว้เนี่ยไม่ยากเลยค่ะคือเราจะใช้ธูป
ค่ะ
16 ดอกนะ
ค่ะ
และที่นี่เนี่ยพยายามจะใช้ธูปที่สั้นที่สุด
ค่ะ
เพื่อที่จะลดปริมาณควันนะ
ค่ะ
พอเรา16 ดอกแล้วเนี่ยปักหน้าละ4 ดอกนะเวลาเราถวายน้ำก็จะ4
ค่ะ
ขวดหน้าละขวด
ค่ะ อ๋อเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ใช่
มาขอพรแล้วรุ่งเรืองขึ้นขนาดไหนคะพี่สร้อยฟ้า
ทุกครั้งเวลาเราขอพรเนี่ยเราจะบอกว่าสิ่งที่เราคิดดีทำดีแล้วลงมือทำเนี่ยขอให้สำเร็จทุกเรื่อง
ค่ะ อืม
ย้ำเลยนะทุกเรื่อง <laughs>
ทุกเรื่อง อันนี้ก็เป็นเรื่องของความและทุกเรื่องนะคะสำเร็จ
แล้วถ้า ได้ทุกเรื่องที่ตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำอย่างจริงจังก็จะสำเร็จทุกเรื่องค่ะ
ค่ะ นี่ไงคุณผู้ชมวันนี้เราก็เลยต้องมาไหว้ขอพรเผื่อคุณผู้ชมรายการลุยตามหนังด้วยค่ะเริ่มกันเลยดีกว่า
<chuckles> ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะได้มาไหว้ศาลพระพรหมเมืองเอกแล้วนะคะต้องบอกว่ามาเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมรายการลุยตามหนังด้วยค่ะพี่สร้อยฟ้าจะได้มีชีวิตที่รุ่งเรืองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากที่บนศาลพระพรหมนี้แล้วเนี่ยเรายังมีการสร้างสวนพระพรหมนะคะ
ค่ะ
บริเวณสวนด้านหลังเนี่ยเป็นสวนพระพรหมซึ่งจะมีกิจกรรมทั้งเช้ามีเดินจงกรมตั้งแต่ตี 5
ค่ะค่ะ
ฝึกโยคะทุกวันไม่เว้นวันหยุดเลยนะคะตั้งแต่พี่ได้ทำตรงนี้เนี่ยชีวิตเราก็รุ่งเรืองมาต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราตั้งใจดีคิดดีทำดีนะเราก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมา
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาไหว้ที่ศาลพระพรหมเมืองเอกอยากให้ฝากพิกัดนิดนึงค่ะพี่สร้อยฟ้าค่ะ
ค่ะก็อยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอกนะคะเข้ามาจากทางถนนพหลโยธินเนี่ย
ค่ะ
นะตรงนี้ก็คือสี่แยกพระพรหมนะคะท่านก็จะอยู่ทางขวามือนะคะ
ค่ะ
คือขอได้ทุกเรื่องนะคะที่เป็นสิ่งดีๆนะ
ค่ะ
ขอแล้วคุณคิดดีทำดีลงมือทำคุณจะประสบความสำเร็จ
นี่แหละคือหัวใจสำคัญของการมาขอเรื่องของความเชื่อต่างๆนะคะส่วนใครที่อยากติดตามหนังเรื่องมันเปลี่ยวมากนะคะก็ติดตามได้ทาง True4u ช่อง 24 เวลา 4:50 น.ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สร้อยฟ้ามากๆเลยนะคะที่พามาลุยตามหนังเรื่องมันเปลี่ยวมากค่ะและสามารถรับชมรายการลุยตามหนังได้ทาง
ค่ะ ค่ะ
True4u ช่อง 24 เช่นเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 11:20 น.แล้วพบกับปัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ